เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ผมในวันนะฮะ วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงกิจกรรมใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้นั่นเองครับ คือนายคอมทูอัสเราเราไม่มีเวลาพักกับเกมอื่นเลยนะนายนายคือแบบกะจะให้เราอยู่กับนายไปนานๆเลยใช่ไหมจริงๆผมชอบนะกิจกรรมเยอะดีนะครับผมถ้าใครที่มีเวลาทำก็ถือว่าค่อนข้างสบายเลยนะครับผมอ่ะกิจกรรมใหม่นะครับผมชื่อกิจกรรมนะครับผมก็คือกิจกรรม อ่า ฝ่าภารกิจนะครับพิชิตของรางวัลโอ้โหกิจกรรมคือแบบของรางวัลน่าจะเยอะนะและที่สำคัญคือ mage แสงของผมเองครับทุกคน mage แสงหรือ mage ลมวะเออ mage แสงหรือ mage น้ำวะเออน่าจะเป็นธาตุน้ำ และที่สำคัญคือกิจกรรมเนี่ยมีเดวิมอนด้วยครับทุกคนคือแบบแค่หน้าโปรเราก็รู้แล้วว่านายต้องแจกเดวิมอนเราแน่นะครับผมนี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการนะครับผมกิจกรรมนะครับจะเข้ามาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับตอน เก้าโมงนั่นเองครับแล้วก็สิ้นสุดนะครับในวันที่ หก มีนานะครับก็อยู่ร่วมประมาณ สอง อาทิตย์นะครับผมถือว่าไม่นานมากสักเท่าไหร่นะครับผมอ่ะรายละเอียดกิจกรรมนะครับกิจกรรมที่หนึ่งครับผม รับรางวัลเมื่อคุณใช้พลังงานครบ สี่ร้อย หน่วยทุกวันนะก็คือใน หนึ่ง วันเนี่ยเราใช้พลังงานครบเนี่ย สี่ร้อย หน่วยเนี่ยก็ถือว่าเราจะได้ของรางวัลแล้วนะครับผมอ่ะแล้วที่สำคัญก็คือถ้าเราใช้พลังงานครบ สี่ร้อย หน่วย เราได้พลังงาน หนึ่งร้อย หน่วยกลับมา แล้วก็มานาอีก หนึ่งแสน นะครับนี่คือเราได้ประจำปกติเลยนะ ถ้าแบบเราทำครบ สี่ร้อย หน่วยปั๊บเรากดรับได้เลยนะครับผมประมาณนั้น แล้วก็รางวัลพิเศษนะครับเมื่อใช้พลังงานครบ สี่ร้อย หน่วยครบ สี่ ครั้งโอ้ได้รับคริสตัลหนึ่งร้อยห้าสิบ เม็ดเยอะ เยอะจัดเอาง่ายๆครับเราใช้เวลาเพียงแค่สี่วัน เราจะได้ในเรื่องของคริสตัลหนึ่งร้อยห้าสิบ ก้อนนะครับผมแล้วถ้าคุณใช้พลังงาน สี่ร้อย หน่วยครบ แปด ครั้งพูดง่ายๆก็คือ แปด วันนั่นเองครับคุณจะได้เดวิมอนเพียง หนึ่ง ตัว หนึ่ง ตัวเออก็เยอะอยู่นะก็เยอะอยู่จะใช้คำว่าเพียงในวันคือพูดง่ายๆเลยครับผมถ้าเราเล่นครบ แปด วัน เราจะได้คริสตัลแล้วก็เดวิมอนนั่นเองครับโอ้โหเยอะนะคริสตัลหนึ่งร้อยห้าสิบคือเราไม่ได้เจอคริสตัลมานานมากอ่ะแล้วก็เดวิมอนอีกซึ่งเป็นอะไรที่แบบ rare limited หายากมากนะครับผมอืม แล้วก็กิจกรรมที่สองครับรับรางวัลมากมายตามจำนวนภารกิจที่ทำเสร็จอ่าน้องจะมีภารกิจให้ทำนะครับผมอ่าภารกิจนี้จะเล่นได้สูงสุดกี่ครั้งเอ่ยนะครับผมแต่ผมขออนุญาตนะครับ ภารกิจที่สองนะครับผมก็คือในเรื่องของเราเข้าเล่นในโหมดเนื้อเรื่องหลุมมิตินะครับผมแล้วก็เข้าเล่นในเจ็ตไคลอสนะครับผมเข้าเล่นอารีนาเวอร์ดีนาเนื้อเนื้อหากิวเข้าเล่นรอยแยกปัตตภีซึ่งเขาไม่ได้บอกนะครับว่าเราจะต้องทำกี่ภารกิจนะครับผมและภารกิจแต่ละอันเนี่ยมันมีในเรื่องของของจำกัดยังไงบ้างอย่างเช่นเข้าโหมดเนื้อเรื่องหรือหลุมมิติเนี่ยมันไม่ได้บอกว่ากี่ครั้งกี่ครั้งใช่ไหมอันนี้เราต้องไปคาดเดากันว่าในช่วงที่มันออกมาจริงๆอ่ะกิจกรรมอ่ะอันเนี้ยนะครับมันจะบอกว่ากี่ครั้งกันแน่ถ้าเป็น unlimit นะครับหรือ infinity เนี่ยอันนี้ก็จะเกินไปนะครับผมน่าจะต้องมีจำกัดแหละนะครับว่าภารกิจที่หนึ่งเนี่ยควรกี่ครั้งและภารกิจที่สองเนี่ยดันเจียนไคลอสเนี่ยควรกี่ครั้งต่อวันผมว่าไม่น่าเกินยี่สิบหรอกนะครับเท่าที่ผมเดาเขาเล่นหมดเนื้อเรื่องน่าจะยี่สิบหรือมิติน่าจะประมาณสักสิบนะครับหรือเขาเล่นในเรื่อง dungeon ไคลอนเนี่ยน่าจะประมาณยี่สิบเวอรีนาอารีนาน่าจะแค่สิบนะครับแล้วก็เข้าเล่นรอยแยกปัตตภีเนี่ยน่าจะอยู่ที่สักประมาณ สิบถึงยี่สิบ rate ประมาณนั้นนะครับอันนี้เท่าที่ผมเดานะครับอืมประมาณนี้แล้วก็รางวัลภารกิจนะครับถ้าเราพิชิตสามภารกิจนะครับเราจะได้ในเรื่องของหิมโนนะครับหนึ่งร้อยก้อนแล้วก็เหรียญอีฟิตอีกยี่สิบเหรียญนะครับถือว่าเยอะมากนะครับผมหกภารกิจนะครับได้รับ scroll ส้มสามม้วนเก้าภารกิจนะครับได้รับ scroll ธาตุสามธาตุนะครับผมอย่างละม้วนพร้อมกับในเรื่องของหินเหรียญอีฟิตอีกหรือเหรียญโบราณอีกสามสิบเหรียญนั่นเองครับผมแล้วก็ scroll ส้มอีกสิบใบครับผมสิบสองภารกิจ what เท่ากับการแจก scroll ส้มอันนี้ไปแล้วสิบหกใบเลยครับผมเยอะมากๆนะครับรวมกับ scroll ธาตุนะแล้วก็ถ้าพิชิตสิบห้าภารกิจนะครับจะได้รับในเรื่องของหินหลอมอีกหนึ่งก้อน โอ้กิจกรรมนี้ผมมองว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆครับทุกคนแจกเดวิมอนแจกหินหลอมแจกเพชรแจกในเรื่อง scroll ครับคือมันแจกครบมากๆครับผมกิจกรรมนี้ทำได้ง่ายๆเลยครับเพียงแค่คุณเล่นในเรื่องของโหมดเนื้อเรื่องต่างๆที่เราเล่นอยู่ปัจจุบันนี้เพียงแค่อาจจะเพิ่มเติมในการใส่ใจ ในการตี arena ในการตีกิลขึ้นมาให้มันครบตับตามจำนวนที่เขาต้องการแค่นั้นเองคือผมมองว่ามันไม่ได้ยากเกินเกินกว่าที่เราต้องจะทำนะครับผมซึ่งปกติพวกนี้เราทำอยู่แล้วนะครับผมหืม ภาพรวมผมเห็นว่ากิจกรรมนี้ตอบโจทย์ตอบโจทย์แล้วก็ดีมากๆครับทุกคนถ้าใครที่พลาดไปนะบอกเลยว่าคุณเสียดายมากๆนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับกิจกรรมภารกิจนะครับพิชิตของรางวัลก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าใครที่ชอบคอนเมนต์อย่างนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยอย่าไม่เพื่อไม่พลาดข่าวสารต่างๆจากช่อง WAN KUNG นั่นเองครับผมสำหรับ part นี้ผมไปแล้วนะครับ see you next time นะจ๊ะ bye bye นะครับผม